ด้านหน้าตรงมานิดนึงครับตรงมาเลยตรงมาเลยตรงมาเอาปัดตูดปัดตูดครับปัดตูดเลยปัดตูดปัดตูดปั๊บ เอาละเดี๋ยวเป็นหน้าที่ของหนุ่มแข็งแรงเลยทีเนี้ยอ้าวยกปัดเลยครับปัดด้านหน้าเลยครับตูดค่อยๆปัดนะครับ อ่าอ่านี่นะครับอ่าถูกต้องครับขอบคุณหนุ่มๆแข็งแรงครับโอ้โหมันไม่ขึ้นอย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันด้านหลังอย่าเพิ่งดันครับเดี๋ยวถอยหลังนิดนึง ยกไม่ต้องหลายๆคนครับด้านหน้าต้องหลายๆคน ครับขอบคุณนี่ครับขอบคุณหนุ่มๆแข็งแรงครับพี่น้องหนองสวงทุกท่านเลยนะครับเอาไหนครับอะไรกันเอาอึ๊บนี่สู้ความสามัคคีเราไม่ได้ครับเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งดันด้านหลังอย่าเพิ่งดันนะครับเดี๋ยวด้านหน้ายกนิดนึงครับ เอายกเลยครับเอาฮึบ อึ๊บไม่มาเดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังอย่าเพิ่งดันด้านหลังอย่าเพิ่งดันครับถอยหลังนิดนึงเดี๋ยวให้ด้านหน้ายกครับ โอ้ต้องเห็นใจด้านหน้าครับด้านหน้าต้องใช้แรงมากฮึบ โอ้โหสุดยอดด้านหลังปัดนะครับปัดปัดไปทางขวาให้สุดเลยนั่นแหละครับ ตรงมาก่อนนั่นแหละครับขอบคุณจริงๆครับขอบคุณหนุ่มๆแข็งแรงทุกท่านเลยนะครับ